ค่ะ
การปฏิรูปประเทศจะเกิดขึ้น นะครับสภาประชาชนจะเกิดขึ้นประชาชนคนยากคนจนก็ได้มีที่นั่งในสภาประชาชนจะได้ไปพูดจะแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็แก้ปัญหาการคอร์รัปชันให้สิ้นซากการโกงไม่มีอายุความติดคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต นะกระจายอำนาจ ออกไปให้ประชาชนได้เขาเรียกว่า ลดการปกครองส่วนภูมิภาคเนี่ยยกเลิกไปประชาชนจะได้มีอำนาจปกครองตัวเอง
ค่ะ
นี่เป็นโลกใหม่
ค่ะ
เป็นทฤษฎีใหม่นะเราสังเกตไหมครับที่ว่า
มิติใหม่
โอบามายังพูดเรื่อง change change เนี่ยเราเนี่ยจะเป็น leader star ของโลก
ค่ะ
ในการใช้ประชาธิปไตยทางตรงที่เรียกว่า direct democracy
ค่ะ
เนี่ยประชาธิปไตยทางตรงคือประชาชนออกมาจัดการเองออกมาไล่รัฐบาลเป็นตัวตัวเลยไม่ใช่หย่อนบัตรให้คนโกง
ค่ะ
นะครับออกมาเป็นตัวตัวเป็นเห็นหน้าเห็นหลังเลยพรึดทีเดียวต่อจากนี้รัฐบาลเลวแบบนี้จะไม่กล้าเกิดขึ้น นะแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่ที่ไม่ต้องใช้เงิน
ค่ะ
นะคนดีเท่านั้นที่จะได้รับการเลือกตั้ง
ค่ะ
ประชาชนก็มีสิทธิ์ตรวจสอบถ้าไม่ดีก็ถอดถอน บ้านเมืองก็จะสีวิไลและเลิกไอ้ปรัชญาเศรษฐกิจไอ้ประชานิยมนะ
ค่ะ
ไอ้ประชานิยมเนี่ยทำให้โลกชิบหายมาแล้ว
นิยม
นะประชานิยมเนี่ยทุนนิยมเนี่ยทำให้โลกล่มละลายมาแล้ว
ค่ะ
วิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตสิ่งแวดล้อมหรือวิกฤตเห็นไหมอเมริกาก็จะล่มสลายแล้ว
ค่ะใช่
เราเนี่ยจะเป็นดารานำของโลกในการปฏิวัติ
ค่ะ
ประเทศเพื่อให้โลกประเทศต่างๆทั่วโลกมาดูแบบแล้วนำไปปฏิวัติโลก
ค่ะ
โลกก็จะเป็นโลกที่เกิดความสมดุลด้านสิ่งแวดล้อมด้านสวัสดิการสังคมคนก็จะอยู่กันแบบญาติพี่น้องแทนที่จะแข่งขันกันกับร่วมมือกัน เนี่ยตามหลักศาสนา
ค่ะ
สามัคคี สุขาสังคัสสะสามัคคีการ สามัคคีการจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขของสังคม
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าปรัชญาเศรษฐศาสตร์พอเพียงเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธก็จะปรากฏขึ้นโดยประเทศไทยเป็นดารา ฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคน นะครับไม่ว่าอายุเท่าไหร่เด็กนักเรียน ก็ขอกราบเชิญชวนมาสร้างประวัติศาสตร์โลก
ค่ะ
สร้างประวัติศาสตร์ประเทศไทยเพื่อเป็นแบบอย่างประวัติศาสตร์โลกและประเทศไทยเป็นตัวชี้นำการปฏิวัติโลกให้โลกนี้เกิดสันติ
ค่ะโดยคร่าวๆคือเรื่องของการชัตดาวน์กรุงเทพจะเริ่มประมาณหลังจาก 13 มกรา เป็นต้นไปแน่ๆอันเนื่องจากว่าติดช่วงของวันเด็ก
ครับ
เราก็จะให้มีการจัดงานวันเด็กเป็นปกติ
ครับ
ใครที่ยังกังวลเรื่องของวันเด็กไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลนะ
อีกส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์คะเราใช้คำว่าชัตดาวน์กรุงเทพมหานครและถ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดเขาอยากจะร่วมชัตดาวน์กรุงเทพ
ก็มาได้
ทำได้ไหมต้องมาในกรุงเทพเท่านั้นหรือว่าชัตดาวน์ที่จังหวัดที่เขาอยู่
ที่จังหวัดไหนใครทำอะไรก็ได้ใครอยู่ศาลากลางไหนก็ไปชัดดาวศาลากลางนั้นซะก่อนจัดกิจแล้วแต่ว่าจะมากรุงเทพก็มาได้ก็นั่งรถไฟฟรีมานะแล้วก็นั่งรถอะไรมาคือมาเสียก่อนนะ
ค่ะต่อเรือมาก็ได้นะเมื่อสักครู่พัชชา
มาเสียก่อนวันที่13นะ
ค่ะ
ถ้าจะมาหลังวันที่13แล้วเนี่ยเพราะคนในกรุงเทพก็ประมาณ
โอ้ยจะเข้ามาไม่ไหวนะ
คนในกทมเนี่ยนะประมาณ ทั้งหมดก็ประมาณ10 ล้านคนเลยนะ
ค่ะ
ที่มีทะเบียนอยู่ประมาณ6 ล้านคนนะ10 ล้านในกทมเนี่ยเราออกมาเดินเต็มถนนเนี่ยลองคิดดูที่ว่า มันสวยงามขนาดไหนแล้วก็ถ่ายขึ้นไปมีคนเดินช้อปปิ้งขายของซื้อของของก็จะถูกลง
สวยงาม
นะสังเกตไหมสถานดำเนินของถูกมากเพราะว่าคนเวลาเขามีอารมณ์ดีเขาจะเอื้อเฟื้อกัน
ค่ะ
นะของเนี่ยในมุงมึงนี่
อยู่กันแบบพึ่งพาอาทร
มุงเนี่ยแจกกันผ้าห่มนี่โอ้โหกองพะเนินเป็นภูเขาเลยน้ำเนิ้มเนี่ยไม่ต้องซื้อเลย
ค่ะ
ทีนี้โอ้มันเดินสบายมากเลยใครคิดว่า เดินไม่ทันก็เอาจักรยานมา
ปั่นได้
ปั่นได้รถมอเตอร์ไซค์ก็พออนุโลมแต่ว่าอยากเรียกร้องก็ไม่ต้องใช้เลยนอกจากจักรยานและเดินฉะนั้นเรามาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะแล้วก็เขาจะทำซีรีส์หนังไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะอยู่เป็นพันพันปีนะ
อืม
การละครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นใคร
มาร่วม
จะอยู่ในประวัติศาสตร์เนี่ยมาร่วมกันได้เลยแล้วหมดนี้หมดเลยนะ
เป็น
ใครที่มีชีวิตอยู่นะโอกาสสำคัญสำคัญแบบนี้มันไม่เกิดอีกแล้วนะเป็นพันปีหมื่นปีนะ ฉะนั้นโอกาสนี้อย่าได้พลาดอย่างเด็ดขาดนะพี่น้องบอกไปนะพลาดนี้แล้วก็ถือว่าหมดเลยนะ
ค่ะ
น่าเสียดายที่สุดเลยนะคือมันเหมือนกับเราสูญเสียอะไรบางอย่างที่ไม่มีโอกาสจะเจออีกแล้ว
ใช่ไม่ใช่ดาวหางนะยังมีโอกาสเกิดได้
ดาวหางใช่นานๆทียังโอกาสได้ดูนะขนาด100 ปีนะแต่อันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะ
ค่ะใช่
และเป็นจุดกำเนิดใหม่และเป็นประเทศไทยด้วยกันแล้วมาจารึกไว้นะถ่ายภาพถ่ายรูปไว้ฉันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นะเอาไว้ลูกหลานดูว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนั้นทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้นำนะ ผมแล้ว กรรมการกปสถือว่าทุกคนมีค่าเท่ากันหมดกับพวกเรา
ค่ะ
แต่รูปแบบเป็นผู้นำเป็นการบริหารจัดการเท่านั้นแต่เกียรติประวัติของทุกคนที่มาเนี่ยมันเท่ากัน
เท่าเทียมกันหมด
เท่าเทียมกันหมดเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าขาดสักคนหนึ่งก็ไม่สำเร็จ
ใช่
มากเท่าไหร่สำเร็จเท่านั้นไม่นั้นเขามานั่งนับถ้าไม่มีหนึ่งจะนับสองไม่ได้ถ้าไม่มี2 3 4ก็ไม่ถึง10ไม่ถึง100ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงแสนไม่ถึงล้านล้านล้านมันเป็นไปไม่ได้เพราะแต่ละคนจึงมีส่วนในการบวก
ค่าเท่าเทียมกันหมด
แล้วก็พลังเหล่านี้นะครับจะทำให้การเปลี่ยนแปลงได้โดยสันติวิธี
ค่ะ
และบรรดาพวกข้าราชการทหารตำรวจทั้งหลายที่ยังมึนๆอยู่เนี่ยจะได้รู้นะครับ
ค่ะ ประเด็นนี้เลยค่ะอาจารย์กำลังจะถามว่าแล้วในส่วนของโรงพักสถานีตำรวจทุกๆแห่งไม่ว่าจะกรุงเทพหรือว่าไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดอยู่ในแผนของสถานที่ราชการที่ประชาชนจะสามารถไปล้อม
ประชาชนก็เข้าไปได้ตำรวจที่ดีก็เห็นคนเยอะๆก็เชื่อว่าตำรวจก็จะทำหน้าที่แต่ประชาชนก็จะไปดูแต่ตำรวจที่จะมารังแกประชาชนประชาชนก็มีสิทธิ์จะจับตำรวจได้นะเพราะคุณไปจับประชาชนเรื่องอะไร
ค่ะ
เนี่ยอย่างประชาชนก็โดยเขาขับรถมาเนี่ยบอกให้ขอคนคุณตรวจเขาเรื่องอะไร
ค่ะ
มีอะไรน่าสงสัยเนี่ยเขาประกาศติดข้างรถว่าเขาจะไป
ร่วมชุมนุม
ร่วมชุมนุมเพื่อใช้สิทธิ์ของเขาตามรัฐธรรมนูญไล่รัฐบาลที่ทำไม่ถูกต้อง
ต่อต้านรัฐบาลค่ะ ค่ะ
คุณจะเขาผิดตรงไหนแล้วคุณต่างหากที่ผิด เสรีภาพในการเดินทางนั้นประชาชนมา100 คนตำรวจ50 คนประชาชนก็จับตำรวจได้คนก็มากกว่า ใช่ไหมแล้วคุณจะไปทำอะไรเขาเพราะว่าคุณปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ค่ะ
ประชาชนก็มีสิทธิ์จะกล่าวหาคุณแต่ว่าตามสน.ต่างๆประชาชนก็อาจจะขึ้นไปเยี่ยมตำรวจที่ดีก็ดูแลประชาชนก็จะไปช่วยคุณ
ค่ะใช่
นะแต่ว่าคุณรังแกประชาชนเมื่อไหร่ตำรวจก็จะเอา
ค่ะ
เล่นงานคุณเมื่อนั้นแหละนะ
ค่ะคือณวันนี้ผู้ชุมนุมแยกแยะแล้วแหละว่าสำหรับตำรวจดีก็คือส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของตำรวจดีไปสำหรับตำรวจที่แย่ๆทั้งหลายแหล่ณวันนี้ประชาชนมวลชนสามารถที่จะเพราะว่ามีบางคนมีคนบางท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นตำรวจไม่ดีแต่ว่าณวันนี้ประชาชนมวลมหาประชาชนออกมาต่อต้านตำรวจมากพอสมควรจนตำรวจจะต้อง
เล่นงาน
ออกมาเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างแล้วและตำรวจไม่
ประชาชนไปเนี่ยเขาดูออก เอาเชิญครับมีอะไร
ที่จะมีชีวิตอยู่ยังไง
ผมช่วยอะไรผมอยู่ข้างประชาชนก็จบแล้วเห็นไหมประชาชน
ตำรวจดีนะ
จูงไม้จูงมือมอบดอกไม้เห็นไหมตำรวจที่ดีก็พวกคนไทยนี่น่ารักจะตายไปแต่ตำรวจไม่ดีเนี่ยทำแอดอาร์แอดอาร์ประชาชนก็บอกงั้นคุณดีไม่ดีตำรวจจะขังคุณในกรงก็ได้นะ
ตำรวจเป็นอาชีพที่ใกล้ชิดประชาชนเพราะฉะนั้นคนในพื้นที่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าตำรวจ
ใช่ รู้
ท่านใดดีตำรวจท่านใดไม่ดี
ตำรวจไม่ดีเห็นประชาชนมากๆเขาจะกลัว
ค่ะ
จะหนีไปแล้ว
ค่ะ
นะอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขา กล่าวหาคนจะทำร้ายเอา
ค่ะ
ก็กลัวเองอะเพราะว่า จิตใจเขาเนี่ยไม่ดีเขาไม่กล้าสู้
ค่ะ
นะแต่ตำรวจดีๆเนี่ยเข้ามาถึงก็สวัสดีครับพี่มีอะไรผมรับใช้ผมจะช่วยเหลือเอาผมประชาชนบอกผมจะอยู่ที่โรงพักช่วยตำรวจด้วยตำรวจก็ช่วยจับผู้ร้ายนะไม่จะมาจับประชาชน
ค่ะ
เอาเราจะช่วยกันประชาชนเป็นพลเมืองดีก็ช่วยตำรวจได้นี่เห็นไหมเขามี ตำรวจ อาสาสมัครจราจรเนี่ยหรือเปล่า
ใช่
ไอ้นี่ก็เหมือนกันพวกนี้เยอะแยะไปก็มาช่วยคุณทำโรงพัก
ค่ะ
นะแล้วไม่ต้องไปห่วงว่าประชาชนจะทำร้ายเข้าของคนพวกนี้เขาไม่สนใจเขาไม่ใช่โจร
อืม
ฉะนั้นถ้าตำรวจไม่ดีคุณก็แอบไปใช่
ค่ะ
ไปให้พ้นๆนะ
ก็ไปไกลๆค่ะ
เพราะว่าอาจจะไม่ปลอดภัยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าประชาชนเขาไม่ทำร้ายคุณหรอกแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกเอง
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะว่าคนเกิดเขาจำได้ว่าใครไปทำอะไรเขาคนเนี้ย
ค่ะค่ะ
คนอาจจะโมโหก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าตำรวจดีๆคุณก็อยู่กับประชาชนได้แล้วการ
เออ
ขับไล่รัฐบาลครั้งนี้จะแยกชัดว่าตำรวจชั่วมันจะไปแอบกันกองหนึ่งแล้วคอยจะมาแอบทำร้ายประชาชน
สุมกันอยู่ตรงนั้น
ซึ่งประชาชนเขาสู้อยู่แล้วเขาไม่กลัวแต่ตำรวจดีเขาจะเดินปนกับประชาชนได้แล้วรับใช้ประชาชนนะครับแล้วก็ถือดอกไม้ถืออะไรที่สังกัดประชาชน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปกันได้
ค่ะก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
เพราะฉะนั้นคำว่าไล่รัฐบาลครั้งนี้เนี่ยมันจะขึงพืชแม้กระทหารดีก็จะออกมา
ค่ะ
ทหารไม่ดีก็รู้กัน
ค่ะ
วันนั้นน่ะใครจะยืนกับประชาชน
หรือทหารกลับใจก็จะรู้กัน
ก็รู้กันอย่างที่ผบ.ทบ.บอกว่ายืนอยู่กับประเทศชาติคำว่าประเทศชาติก็คือประชาชนวันนั้นน่ะคุณไม่มีที่
ค่ะ
ทำเป็นคลุมเครือเด็ดขาด
ค่ะ
คนก็จะไปทั่วทุกหนทุกแห่งแล้วก็จะไปบอกว่าถ้าเห็นด้วยกับการปฏิรูปประเทศไทยเพื่อให้บ้านเมืองสันติสุขเห็นด้วยกับการปกครองแบบนี้ก็ออกมายืนกับประชาชน
ค่ะ
แต่คุณไม่ต้องไปพูดอะไร นะแต่นี่การที่คุณไม่ออกมาทำร้ายประชาชนก็ดีแล้วแต่ว่าวันนั้นประชาชนเขาหมดเวลาแล้วนะครับคือเขาจะไม่มีการก๊อกสองแล้ว
ค่ะ
เที่ยวเดียวจบเลยงานนี้ฉะนั้นขอให้พี่น้อง ออกมานะครับงานนี้เที่ยวเดียวจบแล้วไม่มีคำว่า มาใหญ่อีกครั้งใหญ่ครั้งม้วนเดียวต้องจบกันทีเดียวเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่านานพอสมควร
ค่ะ
ประชาชนมากพอสมควร มากที่สุดในโลกแล้วเนี่ยตั้งแต่เกิดมานี่ก็ถือว่า มันสรุปได้แล้ว
ค่ะปกติเราพูดคุยกันในรายการเสียงประชาชนอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการเมืองเป็นหลักแต่ว่าณวันนี้ถ้าเรามองไปในเรื่องของถ้าเราขอประทานโทษค่ะนะคะถ้าเรามองไปในเรื่องของสภาพสังคมโดยรวมมองไปถึงเรื่องของสิ่งที่จะมีอิทธิพลกับประชาชนกับประชากรรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะว่าการศึกษามันเป็นภาพรวมที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ในลักษณะแบ่งปันหรือว่าในลักษณะเห็นแก่ตัวก็ตามแต่อาจารย์มองว่าสิ่งที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อให้พัฒนาไปสู่เรื่องการเมืองด้วยการศึกษามีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานาน ทีนี้การศึกษามันก็เกี่ยวการเมืองไม่ใช่ไม่เกี่ยวเห็นไหมเรามีกระทรวงศึกษา
ค่ะ
คนที่ไปเป็นรัฐมนตรีคือนักการเมือง
ค่ะ
แต่นักการเมืองจะอนุมัติ เรื่องอะไร อนุมัติไปซื้ออะไรให้เด็กแท็บเล็ตไปทำอะไรที่มันไม่ได้สร้างปัญญาเลย
ไม่บำรุงปัญญา
เพราะฉะนั้น หลักสูตรการศึกษาเนี่ยถ้าเราได้รัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์มองถึง เห็นคุณค่าทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองนี่มันเกี่ยวกันหมด
ค่ะ
มันแยกไม่ได้เวลาเราไปเรียนอันนี้สังคมอันนี้เศรษฐกิจ
ค่ะ
ไอ้นั่นเป็นเรื่องที่เลอะเทอะไปหน่อย นะแต่ทุกอย่างนี่การเมืองเนี่ยเป็นโครงสร้างส่วนบน
ค่ะ
นะโครงสร้างส่วนบน superstructure คือการเมืองเศรษฐกิจเป็นโครงสร้างส่วนล่างถ้าการเมืองดีเศรษฐกิจดีสังคมก็ดีแปลว่าอะไรเมื่อการเมืองดีมีการกฎหมายกระจายรายได้ที่เป็นธรรมเห็นไหมการเก็บภาษี
ค่ะ
แบบก้าวหน้าการมีรัฐสวัสดิการให้คนได้เข้าถึงการศึกษาฟรี
ค่ะ
คือเท่าเทียมกันศึกษาที่มีคุณภาพ การรักษาพยาบาลจะทำให้คนทุกคนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาเมื่อเข้าถึงการศึกษาความรู้ก็จะสูงขึ้นเมื่อความรู้สูงขึ้นความรู้ที่ เอาไปใช้ได้ในชีวิตก็จะทำให้ค่าจ้างรายได้สูงเมื่อรายได้ค่าจ้างสูงชีวิตก็จะ มีรายได้ที่สูงขึ้นเขาเรียกว่า จะเป็นอิสระชน อิสระชนคือไม่ต้องตกเป็นทาสไม่ต้องใครมาหยิบยื่นง่ายอย่างหนูเนี่ยเป็นอิสระชนไหมหนูหากินได้ ถ้าหนูความรู้ไม่มีหนูก็ต้องไปขอเขา นะแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนเขาคิดก็ไม่เป็น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปได้ไงต้องคิดจะพึ่งคนอื่นเห็นใครก็เกาะไปเรื่อยบ้านเมืองแบบนี้มันเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ฉะนั้นการศึกษามันสำคัญฉะนั้นการปฏิรูปการเมืองก็ต้องปฏิรูปการศึกษาก่อน จัดเพราะการศึกษาบ้านเราก็รู้แล้วมันล้มเหลวที่สุดในเอเชีย
ค่ะ
ถอยหลังเป็นอันดับที่สุดท้ายเร็วกว่าเขมร
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องปรับปรุงหมดเรื่องการศึกษาเรียนรู้และเอาความรู้ไปใช้เกิดประโยชน์ ให้สอดคล้องกับ วิชาที่เรียนมา คุณธรรมจริยธรรมต่างๆดังนั้นเห็นกับส่วนรวมถ้าคนมีการศึกษาสูงรู้จักถูกผิดชั่วดีรัฐบาลแบบนี้เขาไล่ไปนานแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องนะการศึกษาก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
วินัยจรรยาบรรณเนี่ยการไม่ทิ้งขยะการเป็นคนดีการที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ในแนวปรัชญาที่เขาเรียกว่า one for all all for one
ค่ะ
นะหลักการมันแค่นี้เราจะทำอะไรก็เพื่อส่วนรวมก่อนและส่วนรวมก็เพื่อทุกคน
ค่ะ
ทุกคนก็เพื่อแต่ละคนแต่ละคนก็เพื่อทุกๆคน หลักมันมีอยู่แค่นี้หลักประชาธิปไตยนะ
ค่ะมองว่าการศึกษาของเราด้อยค่าลงไปเยอะเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีสังคมต่างๆก็ด้อยค่าลงไปเยอะเหมือนกันมีประเพณีซึ่งเป็นประเพณีรากฐานของสังคมไทยอย่างเช่นกรณีของงานสงกรานต์ประเพณีณวันนี้มีพฤติกรรมแปลกๆพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นของเด็กไทยก็ตามแต่หรือว่าจะเป็นของคนต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ แล้วมีพฤติกรรมต่างๆนานาที่มันแตกต่างไปจากสิ่งความดีงามที่เราเคยดำรงเอาไว้ณวันนี้อาจารย์มองว่าการเมืองถ้าหากว่ามีการปฏิรูปประเทศไทยการปฏิรูปจะส่งผลไปในเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องการเมืองซึ่งเป็นหลักได้ช้าหรือเร็วยังไงคะ
เพราะว่าการศึกษาเนี่ยนะมันต้องทางการเมืองเนี่ยต้องปฏิวัติทางการเมืองแล้วการศึกษาก็ปฏิวัติมันจะได้เร็วขึ้น แล้วก็เราเวลาเราพูดถึงการศึกษาเนี่ยเราต้องพูดถึงสื่อด้วยนะ
ค่ะ
สื่อเนี่ยสื่ออะไรสื่อมวลชนหรือว่าสื่อนายทุน ทุกวันเนี่ย
สื่อมวลชนณวันนี้เป็นนายทุน
สื่อนายทุนแล้วเห็นไหมเวลามันโฆษณาเอาของอะไรมาเล่นในทีวีเห็นไหม อะไรล่ะรายการอะไรก็แก้ผ้าแก้ผ่อนให้เด็กไปเต้นอะไรต่ออะไร
ค่ะ
มันเด็กมันก็ออกจากโรงเรียนก็มาดูทีวีทีวีไม่ได้ดูมากกว่าเด็กก็เสียไงแต่ถ้ารายการเหล่านี้ก็ คุณต้องมีข้อห้ามบ้างว่าอะไรที่ควรจะโฆษณานี่ไม่ใช่เผด็จการนะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณให้การศึกษาเด็กก็รู้จักถูกผิดชั่วดี
ค่ะ
ฉะนั้น พอระบบทุนมันไปเนี่ยเข้าไปเชื่อมเนี่ยมันไม่สนใจอะไรนะ มันสนใจแต่ว่าขอให้ขายได้กำไร
ค่ะ
เอาหนูดูง่ายๆเนี่ยเวลารถยนต์ทำไมต้องเอาเด็กแก้ผ้ามันเกี่ยวกับตรงไหนลุงยังไม่เข้าใจเลยนะ เนี่ยเวลาเขาโฆษณารถยนต์เนี่ย
พริตตี้สาวสวยนุ่งน้อยห่มน้อย
มันคืออะไรล่ะมันเกี่ยวกับเครื่องยนต์ตรงไหน มันเพราะอะไร แล้ว ลุงก็ไม่เคยเห็นมันเคย ไปเปิดเว็บไซต์เวลาเขาอะไรอะ
ค่ะ
เพตตี้เหรอ
พริตตี้
ที่เขาเต้นอยู่บนรถยนต์เต้นเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ลุงงงเลยนะเพราะ
ค่ะ